ผมชื่อแพะ ผม happy มากๆ เพราะเจ้านายผมเขามีหญ้าดีๆให้เลือกกินถึงสามชนิด ถ้าคุณเป็นแพะเหมือนผม แต่เจ้านายคุณมีปัญหาเรื่องการปลูกหญ้าให้แพะกิน ไปเรียกเขามาดูคลิปนี้ด่วน ด่วนเลย การปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงแพะง่ายกว่าที่คุณคิด แค่ตั้งใจดู ก่อนปลูกหญ้าก็ต้องมีที่ดินที่จะปลูกหญ้า ไม่ว่าดินจะเป็นแบบไหน ก็สามารถปรับให้ปลูกหญ้าเลี้ยงแพะได้ เมื่อได้ที่ดินก็ต้องไถพรวนดิน เพื่อให้พร้อมที่จะปลูกหญ้าเลี้ยงแพะ ไถ แล้วก็ไถ แล้วก็ไถ เมื่อไถเสร็จ ถ้าเป็นหญ้าลูซี่หรือแพงโกล่า ก็ใช้วิธีหว่านลงแปลงปลูกหญ้าได้เลย คุณจะหว่านแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือแบบนี้ ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ถ้าเป็นหญ้าเนเปีย ต้องแบบนี้ และแบบนี้ เมื่อปลูกเสร็จ สิ่งสำคัญที่จะทำให้หญ้าเลี้ยงแพะเติบโตก็คือน้ำ เมื่อมีระบบน้ำที่ดี แบบนี้ หรือแบบนี้ หรือแบบนี้ หญ้าก็จะเติบโตได้ดี และพร้อมที่จะให้แพะอย่างเราๆ ได้อิ่มอร่อยกันได้ทุกมื้อ เจ้านายของพวกเราก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ว่าจะไม่มีหญ้าดีๆให้แพะกินก่อนจากกัน ขอให้แพะทุกตัวมีความสุข กับการได้กินหญ้าดีๆ Enjoy eating นะครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวแพะ พวกคุณเคยกินอาหาร ที เอ็ม อาร์ กันไหม ถ้ายังไม่เคย เพราะไม่รู้วิธีการทำ ไปเรียกเจ้านายของพวกคุณมาดูคลิปนี้ด่วน ด่วนเลย การทำอาหาร ที เอ็ม อาร์ ให้แพะกินง่ายกว่าที่คุณคิด เริ่มจากส่วนผสมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ ซึ่งอัตราส่วนในการผสมขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำหนักรวมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ เมื่อชั่งวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการผสม ซึ่งการผสมอาหาร ที เอ็ม อาร์ ที่จะสาธิตให้ดูในครั้งนี้จะใช้กระบะในการผสม เริ่มด้วยการผสมอาหารข้นและแร่ธาตุวิตามินให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ผสมอาหารหยาบ ซึ่งสูตรนี้จะใช้หญ้าเนเปียและแพงโกล่าแห้งที่ต้องตัดให้มีขนาดไม่เกิน สองเซนติเมตร เมื่อผสมอาหารหยาบเสร็จก็เทอาหารข้นที่ผสมแล้วลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้อาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็พร้อมเสิร์ฟให้พี่น้องชาวแพะ แต่จะเสิร์ฟอาหารให้แพะมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแพะ ก่อนจากกันขอให้พี่น้องชาวแพะมีความสุขในการกินอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ ก่อนจะได้เนื้อแพะคุณภาพดี คุณรู้ไหมต้องทำอย่างไร เริ่มจากการฆ่าแพะต้องเลือกแพะที่มีคุณภาพสมบูรณ์ และต้องให้สัตวแพทย์ตรวจลักษณะภายนอก เพื่อเช็คว่าเป็นโรคหรือไม่ หลังจากนั้นนำแพะมาพักอย่างน้อย สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง งดให้อาหารแต่ให้น้ำดื่มได้ เพื่อแพะจะได้ไม่เครียด การฆ่าครั้งนี้เป็นการฆ่าแบบฮาลาล คือไม่มีการทำให้สลบ หลังจากพักแพะเสร็จก็นำมาเชือดเพื่อเอาเลือดออก ทำการถลกหนังออก ขั้นตอนการถลกหนังต้องระวังไม่ให้ขนแพะไปสัมผัสตัวซาก เพราะจะทำให้ซากมีกลิ่นสาบและกลิ่นของแพะได้ หลังจากเอาหนังออก ก็เอาเครื่องในออก จากนั้นก็ผ่าซากเป็นสองซีก ทำความสะอาดซากให้สะอาด บางส่วนของซากและเครื่องในจะต้องให้สัตวแพทย์ตรวจ ซึ่งเป็นการตรวจหลังจากการฆ่าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าซากปลอดภัยต่อการนำไปบริโภค หลังจากตรวจเรียบร้อยแล้ว ก็นำซากไปบ่มที่อุณหภูมิ สองถึงสี่ องศา เพื่อให้ซากเกิดการคลายตัว และเพื่อให้เนื้อแพะนุ่มขึ้น การตัดแต่งซากแพะเป็นการตัดแต่งซากที่ผ่านการบ่มซากแล้ว ไม่ใช่การตัดแต่งซากที่ชำแหละใหม่ๆ หลังจากที่บ่มซากเรียบร้อยแล้ว จะนำมาตัดแต่งเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ คือตัดเป็นส่วนหน้าและส่วนหลังที่ซี่โครงที่ สิบสาม ชิ้นส่วนหน้าจะนำมาตัดเป็น ห้า ชิ้น คือส่วนของน่อง ไหล่ หน้าอก พื้นอก และสันหลัง ส่วนด้านหลังจะนำมาตัดเป็น สี่ ชิ้น คือเนื้อพื้นท้อง สันนอก รอบสะโพก สะโพก หลังจากตัดชิ้นส่วนขนาดใหญ่เสร็จ ก็จะนำแต่ละชิ้นมาตัดแต่งเป็นชิ้นส่วนย่อย เนื่องจากเนื้อแพะเป็นเนื้อที่มีมูลค่า ก็จะนำเนื้อส่วนสันหลัง สันนอก รอบสะโพก มาตัดแต่งเป็นชิ้นสเต็ก ส่วนเศษเนื้อแดงหรือเศษเนื้ออื่นๆ จะนำมาทำลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นเอ็น แค่นี้คุณก็จะได้เนื้อแพะคุณภาพดีที่พร้อมจะนำไปบริโภคแล้วนะครับ คุณรู้ไหมว่าเนื้อแพะสามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง เนื้อแพะสามารถนำมาทำเป็นสเต็ก เริ่มด้วยการนำเนื้อแพะที่มีชิ้นส่วนขนาดใหญ่มาตัดเป็นชิ้นส่วนย่อย โดยต้องเลือกชิ้นส่วนเนื้อที่มีความนุ่ม เช่น สันนอก สันใน หรือสันสะโพก หลังจากนั้นนำมาตัดแต่ง เนื้อส่วนสันหลังจะนำมาตัดเป็น rib steak และ ribeye steak เนื้อส่วนสันนอกจะนำมาตัดเป็น T-bone steak และ top loin steak เนื้อส่วนสันสะโพกจะนำมาตัดเป็น sirloin steak และ rump steak เนื้อส่วนสะโพกจะนำมาตัดเป็น round steak และ top round steak หลังจากนั้นนำเนื้อแพะที่ตัดเป็นชิ้นสเต็กเรียบร้อยแล้ว ไปทำการหมักเนื้อ เมื่อหมักเนื้อแพะเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาทอด ซึ่งจะทอดในน้ำมันน้อยๆ ใส่เครื่องปรุงเช่น เกลือ พริกไทย หรือโรสแมรี่ การทำสเต็กให้สุกนั้นขึ้นอยู่กับว่าต้องการให้สุกมากหรือสุกน้อย เมื่อทอดสเต็กเสร็จตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาเสิร์ฟโดยการราดด้วยน้ำเกรวี่หรือน้ำซุปของเนื้อแพะแบบเข้มข้นลงไป การจะรับประทานสเต็กเนื้อแพะให้อร่อย ต้องรับประทานตอนที่สเต็กยังกำลังร้อนๆ เพราะเนื้อจะมีความนุ่มมากกว่าตอนที่สเต็กเย็นแล้ว นอกจากนั้นเนื้อแพะยังสามารถนำมาทำลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นเอ็น ซึ่งจะใช้เนื้อแดงและเศษเนื้อนำมาตัดแต่งให้มีขนาดที่สามารถบดได้ โดยการบดด้วยเครื่องบดเนื้อที่ตะแกรงมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม มิลลิเมตร การบดเนื้อต้องใช้ความเย็นที่อุณหภูมิ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส เพื่อทำให้เกิดอิมัลชันของเนื้อสัตว์ที่ดี ทำให้เนื้อเด้ง ฉ่ำน้ำ หลังจากนั้นนำมาบีบเป็นลูกกลมๆ ลงในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส จนลูกชิ้นลอยตัวขึ้น จากนั้นก็นำมาต้มต่อที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส จนลูกชิ้นสุกเรียบร้อย จากนั้นนำมาแช่ในน้ำเย็น และนำมาวางผึ่งเอาไว้ และเก็บลูกชิ้นไว้ที่ห้องเย็น สองถึงสี่ องศาเซลเซียส แค่นี้คุณก็จะได้ผลิตภัณฑ์จากเนื้อแพะที่มีคุณภาพ และพร้อมจะนำไปบริโภคหรือจำหน่ายได้แล้วครับ